สวัสดีค่ะ หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ นี่เป็น อี พี สองของเรานะคะ ก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะ ตอนนี้เชฟพิธินะคะ เชฟพิธินะคะ ทุกคนมาเตรียมอาหารให้เราทานที่นี่ อี พี สอง เราก็จะได้ให้พิธินะคะ พูดคุยประสบการณ์ใช่ไหมคะน้องดาว
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวเรามารู้ไปพร้อมๆกันนะคะเพราะทางนี้ก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะพี่หนิง นี่เลย
ว่า อ่ะไปพูดคุยกับพี่ทิกันค่ะ พี่ทิว่าอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ การใช้ชีวิตในการเป็นเชฟ ความเป็นมาของพี่ทิเป็นยังไงถึงได้ไปเป็นเชฟในต่างประเทศนะคะ
อืม
คือแบบว่าคนที่จะเป็นเชฟในต่างประเทศได้ไปทำอาหารให้ให้ชาวต่างชาติ หรือไม่คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศได้ทานเนี่ย ไม่ธรรมดานะคะน้องดาว
ใช่แล้วพี่ทีอยู่นานกี่ปีแล้วอะคะ
สี่ปีเกือบห้าปีครับ
โอ้
สี่ปีสิบเดือนครับ
สี่ปีสิบเดือนนะคะ
อืม
ใช่ครับ
โหนานมากเลย
เก่งมากเลยเนาะไปอยู่นู่นได้
ใช่ประสบ
พี่พี่หนิงเล่นมุกค่ะทุกคนเล่นมุกเล่นมุก
ประสบการณ์แล้วก็รสชาติอาหารนี่คงไม่ธรรมดานะคะ
อืมบอกแล้วว่าระดับมิชลินสตาร์นะคะเอ้ยอะ
ใช่ พี่พี่พี่
ไม่ขนาดนั้นนะ
แชร์ประสบการณ์ให้หน่อยค่ะพี่ทิว่าไปอยู่ที่ต่างประเทศอะสนุกไหมกับการทำอาหารไทย
อ๋อก็สนุกครับผม มันก็เจอเพื่อน คนละอ่าคนละภาษาครับมันก็ต้องเรียนรู้จากเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าเราไปเริ่มแรกเราก็ ไม่มีพื้นฐานในการทำอาหารเลยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกฝนเอา
อืม
กับเชฟคนเก่าเขาก็จะสอนเราว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรเงี้ย
อื ม
ที่เหลือเราก็ หาข้อมูลเองอะครับ
เรามีเจอแบบคนไทยอย่างนี้ไหมคะที่นู่น
มีครับเชฟก็เป็นคนไทยครับ
อืม
เขาก็สอน
เป็นร้านอาหารไทยใช่ไหมคะที่อยู่ในต่างประเทศ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
ชื่อร้าน Taste of Thai ครับ
อืม
คือไปอยู่ครัวไทยใช่ไหมคะ
ครับ ก็
นอกจากไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้วพี่ทิทำอะไรเป็นบ้าง
อ๋ออยู่
ที่แบบหืมเด็ดๆเลยอ่ะ
มันจะเป็นอาหารไทยเหมือนพื้นบ้านนะครับที่โน่นเขาจะทำ
อืม
ลูกค้าเขาจะชอบผัดไทย มัสมั่นไก่อะไรเงี้ยพวก
อืม
พะแนงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีต้มยำเป็น
ค่ะเป็นอาหารไทย
ใช่ครับ starter เขาจะสั่งเป็นพวกต้มยำพวกสปริงโรล
อื
อืม
ม
กุ้งพรอ่าพรเทมปุระอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะ คืออาหารที่เขาฮิตก็คือผัดไทยเนี่ยครับ
ใช่ผัดไทยขึ้นชื่อนะคะ
ใช่ครับกับมัสมั่น ทำเลยนะครับ
ขั้นตอน
เราก็จะทำไป ทำเตรียมนะคะ อันนี้หั่นไก่แล้วก็ไปหมักแล้วนะคะ ขั้นตอนเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงนะ พี่เขาเอาไปหมักกับแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ภาพรวมนะคะ ทุกคนเป็นการเตรียมแล้วก็พูดคุยกับเชฟระดับประเทศไปทำงานต่างประเทศนะคะ ทุกคน <laughs> ก็
หั่นพริก
นี่นะคะ มีส่วนผสมเยอะมากนะคะ ส่วนผสมเยอะการหั่นวัตถุดิบนะคะ พิถีพิถันมากเลยนะคะ เพราะว่าจะบอกได้ว่าเทคนิคแล้วก็การทำอาหาร มันไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อาหารอย่าง อย่างไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ทุกคนวัตถุดิบคล้ายๆกันเหมือนกัน แต่เทคนิคการทำแตกต่างกันนะคะ
มันแล้วแต่
พี่พูดถูกไหมคะน้องที่
ใช่ครับแล้วแต่ความถนัดของใครของมันด้วย
ใช่ ค่ะ ความถนัดแล้วก็หน้าตานะคะ แต่รสชาติก็จะออกมาแบบคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต่างกันมากนะคะ เพราะว่า อาหาร ชื่อเหมือนกันวัตถุดิบเหมือนกัน แต่อยู่คนละ พื้นที่คนละถิ่นรสชาติก็จะ ต่างกันใช่ไหมคะน้องดาว
ใช่เลยค่ะ
อย่างของน้องดาวอยู่นครพนม นะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษาเมืองอ่ะ
อืมถ้านครพนมเขาเหมือนจะไม่ได้เน้นการกินแบบตรงนี้เลยอ่ะก็เรียกไก่ผัดมะม่วงเหมือนกันเลยใช่ที่เป็นอาหารที่แบบหลักๆก็จะเป็นพวกแกงหน่อม่วงหน่อไม้แกงฮงแกงหอยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลักๆบ้านหนูก็คือแบบทานข้าวเหนียวนะคะเป็นหลักข้าวข้าวเจ้าข้าวสวยก็คือจะ
อ๋อ เป็น
บางโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ เยอะมากเลยอะ
ครับรสชาติเขาจะกินไม่เหมือนกันนะครับ
ก็
ใช่ใช่
อยู่ที่โน่นเขาจะไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ด
คือถ้าถ้าแบบนี้เขาจะกินไม่ได้แล้วก็ต้องประยุกต์ไม่ใส่พริก
อ๋
อื
ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ
ม
ครับ
แบบเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ใส่ บรอกโคลีคอลีฟลาเวอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นแกงพวก พะแนงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่บรอกโคลีคอลีฟลาเวอร์
เทคนิค เทคนิคใหม่นะคะเอฟ ซี ใน อี พี สอง ของเรานะคะ คือสัมภาษณ์ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ การเป็นอยู่ใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตของคนไทยที่ไปทำงานในต่างแดนถูกต้องไหมคะ
ครับ
อันนี้เราก็ได้เทคนิคใหม่นะคะ ว่าการที่ไปทำอาหารไทยที่นั่น พี่ทิเขาก็จะบอกว่า รสชาติจะไม่จัด เพราะว่าคนไทยจะกินรสจัดใช่ไหมคะน้องดาว
ใช่ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าพี่เขาไปที่นู่น
เราอยากทำเมนูเมนูนี้ด้วยนะคะแต่ก็ต้องปรับแบบรสชาติ
ค่ะ ปรับใช่ถ้าอย่างใส่พริก
ใช่เลย
อันนี้เป็นพริกเขียว เขาเรียกพริกสามสีเนาะ มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง
อืม
พี่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นบรอกโคลี
ใช่ครับ
แทนพริกนะคะให้
อืมก็เพิ่ม
อ๋อ
ให้เป็น
สีสันเนาะ
ตัวนี้ใส่ได้ครับแต่
สีสัน
add add เข้าไป แอดพวกผักอย่างอื่นเข้าไปครับแต่เรา
อ๋อ
อืม
จะไม่ใส่พริกแล้วก็ต้นหอม
อืมเพราะว่าเขาไม่ทานเผ็ดไม่มีกลิ่นฉุน
ใช่ ไม่
นะคะ
แล้วก็ไม่ใส่ไอ้นี่ด้วยใส่
ต้นหอมก็จะฉุนอ๋อพริกพริกเผาอะไรพวกนี้ก็ไม่ใส่นะคะแต่ถ้ามาทำที่เมืองไทยต้องครบสูตรนะคะถึง
พริกเผา
ต้องเผ็ดนำ
พริกถึงขิง <laughs> ต้องอร่อยนะคะต้องแบบจัดจ้านนะคะ ก็เป็นประสบการณ์จากพิธินะคะเป็นคนไทยคน คนบ้านเราเนาะคนต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะมีประสบการณ์ในการทำงานที่ต่างประเทศนะคะเอฟซีเป็นอีสานแท้เป็นคนบ้านเรานะคะ
อีสานแท้เนี่ยอุบล
<laughs>
เออ
ร้อนอยู่ตรงไหน
เรา ขำๆกันนะคะทุกคน ก็พี่เขาแชร์ประสบการณ์นะคะในการทำงานที่เป็นเชฟเพราะว่าพี่พี่ทิไม่ได้เรียนมาแบบเป็นเชฟมา
ครับ
แต่
ไม่ได้
ไม่มี
ว่าชื่น
เรียนเชฟ
พื้นฐานเลยไม่มีพื้นฐานเลย
ชอบ
แต่ใช่ไม่มี คืออยู่เมืองไทยไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้เรียนการปรุงอาหารมาแต่มีจิตใจรักนะคะทุกคนก็ได้เดินทางมีโอกาสเนาะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเรียนรักพักจำ
นี
พูดถูกไหมคะน้อง่ดาวพี่พูดถูกไหมเรียนรักเรียนรักพักจำหรือเรียนรักมักจำ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
<laughs> ไปแอบไปแอบไปแอบเอาวิชาเข้ามานะคะน้องก็ได้มา ปรุงนะคะได้มาเป็นเชฟเต็มตัวเนาะทุกคนเนาะก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะการทำงานไม่มีอะไรที่แบบว่า จะเป๊ะๆเรียนมาแบบไหนต้องทำแบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ประสบการณ์ครับ การผงชูรส
ประสบการณ์เท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ผงชูรส
นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนนะคะ
ถ้าใครแบบว่าไม่มีพื้นฐานไม่มีแบบ ถ้าเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะก็สามารถมีโอกาสแบบทำอาหารอร่อยได้ใช่ไหมคะพี่หนิง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะรสชาติอาหารปรับเปลี่ยนปรับปรุงตาม พื้นที่ตามท้องถิ่นนะคะไม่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 มีสูตรตายตัวใช่ไหมคะพี่ทิ
ใช่ แล้วก็ไป เรียนรู้จากเขามาแล้วก็มาปรับในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่
แบบที่เราถนัด
ค่ะพี่หนิงก็ทำแบบนั้นแหละ <laughs> ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านถามว่า พี่หนิงไปเรียนทำอาหารที่ไหนมาก็พี่หนิงก็ตอบไปแล้วเนาะว่า
ลงไปดูที่ไหนเลย
เอ่อ ไม่ได้เรียนทำอาหารนะคะแต่เรียนรักพักจำคือไปทานที่ไหนมารสชาติอะไรอาหารแบบไหนที่เราชอบ เราก็เอามาปรับใช้นะคะเนี่ยพี่ทิพูดเหมือนเหมือนพี่นะคะพูด พูดเหมือนพี่ว่า เรียนรู้มา คือทานเวลาไปทานเราก็จำ แล้วเราก็เอามาปรับใช้นะคะเราก็เลยทำอาหารเป็นนะคะ
อืม สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ลืมไปว่าบ้านเราไม่มีผงชูรส
ดูขั้นตอนมีการจัดจานอีกนะคะทุกคนอันนี้คลิปสองของเราก็ยังไม่จบนะคะเกี่ยวกับ การจับ วัตถุดิบนะคะ ก็ สวยงามนะคะทุกคน คืออันนี้แบบว่า จะทำแบบเขาเรียกอะไรอะลวกๆใช่ไหมคะน้องดาวคือทำแค่พอพอกิน
ค่ะ
กินไปวันๆอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ประทังชีวิตนะคะแต่ต้องแบบสวยด้วย
คือ ใช่ ต้องสวย
ดูมีศิลปะอะไรเงี้ย
ใช่ต้องสวยต้องต้องมีศิลปะนะคะอันนี้เป็น เป็นอาชีพนะคะจะมาทำแบบตักตักใส่จานทานเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะก็คือคือน้องเขาทำจน จะเรียกว่าติดเป็นนิสัยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่า
ใช่ครับ ลูกค้าจะชอบเหมือน
ใช่
เราทำปานีตอะไรเงี้ย
คือเราทำเราทำไปเราทำทานไปอย่างนี้เราก็เป็นการฝึกฝึกมือเราด้วยนะคะทุกคนก็ นี่นะคะจัดจานเตรียมใส่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเราในวันนี้นะคะทุกคน
สวยมาก
เชฟพิธินะคะวันนี้เชฟพิธินะคะโชว์ฝีมือแค่จัดจานก็กินขาดแล้วนะคะน้องดาวรสชาติอาหารนี่แบบคงทะลุจอไปเลยนะคะ
ใช่เลย
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี สอง ของหลังบ้านทนายลุงพลนะคะในการจัด เตรียมไก่ผัดเม็ดมะม่วงของเรานะคะคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะ อี พี สอง คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ